สวัสดี FC คนบากามร้อยเอ็ดครับ แล้วก็วุฒิชัยแล้วก็ร้อยเอ็ดครับผม ไม่ได้เจอกันนานครับ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 3 วันนะฮะเพราะว่า 3 วันที่แล้วผมเร่งครับ เร่งทำรถครับ ให้ทำให้เสร็จแล้วก็พร้อมส่ง FC แล้วก็พ่อค้านะฮะนี่ FC ครับดูนะฮะรถจากที่เราเต็มถนนนะฮะประมาณ 10 กว่าคันหมดครับ ตอนนี้เหลือแค่ 2 คันนี้นะ เป็นฟีโน่ครับผมรถบ้านครับผมแล้วก็คลิก110ไอรถบ้านนะ ตัวเนี้ยวันนี้ผมใจดีครับเอาไปเลยนะฮะคันละหมื่นพอ แต่ก่อนวุฒิเท่าไหร่ล่ะวุฒิน่าจะไม่ผิด11,000 12,000นี่แหละครับสองคัน แต่วันนี้ผมจะเหลือแค่2คัน ลดราคาไปเลย คันละหมื่นพอ ท่านไหนชอบสามารถจบปิดได้เลย ซื้อให้แม่บ้านขี่ไปตลาดก็ได้ ซื้อให้ลูกขี่ไปโรงเรียนก็ได้ครับผมการันตีด้วยคนที่เคยมาที่ร้านนะฮะเคยมาที่ร้านที่มาทดสอบรถ2คันนี้ ผมการันตีได้เลย ผมขี่ทุกวันครับ ซื้อส้มตำทุกวัน ขี่ไปซื้ออารมณ์อะไรทุกวันนะเครื่องดีฟิตปังเหมือนรถใหม่เลยนะการันตีครับ ถ้าท่านไหนที่เคย มาดูมาชมรถที่ร้าน แล้วก็ผมให้ลองขี่ทุกท่านลองคอมเมนต์เข้ามานะฮะเดี๋ยวจะพาขี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณ FC ครับที่รอได้นะ นี่ วันนี้ฝากโอนเล่มคู่มือนะฮะทั้งที่เป็นวันเสาร์อาทิตย์จันทร์หรือว่าวันหยุดชดเชยนะแล้วทำไมวุฒิถึงเอาออกมาได้นี่จบครับ เพราะว่าเราฝากครับคำว่าฝากคือฝากนายไว้ ให้โอนจดต่อทะเบียนให้ได้ แล้วก็จบครับ นี่แหละเหตุผลที่บางท่านบอกว่าทำไมช่างวุฒิช้าจังทำไมช่างวุฒิไวจัง ช้าหรือไวไม่เกี่ยวกับผม ผมมีหน้าที่รับเล่ม รับตังค์แล้วก็ส่งให้นายจบครับ ที่เหลือก็ จะออกมาเป็นชุดๆครับชุดละ3เล่ม10เล่ม5เล่ม6 7เล่มว่าไป ผมได้มา ผมก็ไม่ได้เก็บเข้ากระเป๋าตัวเองครับ ผมก็ส่งให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะ มาดูว่าชื่อใครบ้าง3เล่มครับ ตัวนี้เล่มที่1ครับผม นายเสนีสนิทกลางนะฮะเสนีสนิทกลาง ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นคุณหมออยู่ที่โคราชบ้านเองนะฮะอยู่โรงพยาบาลศิริราชหรือโรงพยาบาลอะไรสักอย่างนะที่ถ้าผมเอ่ยชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับพี่ นายเสนีสนิทกลางครับอยู่ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะฮะโอเค ได้แล้วพี่คันนี้เป็นเวฟร้อยสีเทาดำประมาณนี้จะขออนุญาตครับ ก็สีดำนะฮะพี่เนี่ยโอเค ได้แล้วครับผม เห็นพี่ทักเข้ามาอยู่เมื่อวานว่าได้หรือยัง แล้วก็ขอแก้ข่าวหรือว่าขอแก้ต่างหรือว่าแก้ตัวว่ากันไปนะคำว่าแก้ตัวอาจจะใช้ไม่ดีสำหรับ FC ที่ผมนัดนะนัด3วัน5วัน10วัน1เดือน2เดือนเลย ซึ่งผมไม่สามารถระบุได้ว่ามันจะเสร็จวันไหนยังไงบางคนก็ถามจี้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 ครับโอเคครับตัวนั้นสิทธิ์ของท่านท่านใช้ได้เต็มที่ก็คือสามารถสอบถามได้ แต่บางครั้งที่ผมนัดไปเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกนะฮะเราก็ต้องอยู่ที่นายสั่งออกมาว่าเสร็จกี่เล่มประมาณนี้เนาะครับผมอ่ะเล่มที่1จบไปครับนี่เล่มที่2นะฮะ ครับ นายชินภัทรชื่นชม ชินภัทร ชมชื่นนะโทษทีครับ อยู่ที่ตำบลขี้เหล็กปทุมรัฐ101นะฮะคันนี้เป็นเวฟของพี่ชายเวฟร้อยสีน้ำเงินดำครับผมที่ผมขายดีๆอ่ะที่ตูดเป็ดนะฮะมาลองถึงหน้าบ้านมารับถึงหน้าบ้านกับ เมียสุดที่รักนะฮะวันนี้ท่านได้โทรถามเข้ามาอยู่ประมาณ 3-4 วันที่แล้วได้แล้วนะท่านพี่ครับผมแล้วก็ได้ยินข่าวบอกว่าอยากจะได้อะไรเคม1ชิ้น2ชิ้นเดี๋ยวผมส่งให้เคมครับสำหรับท่านไหนที่ง่าย ผมง่ายด้วยครับเคมให้ฟรีขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ก็คือสโลแกนของผมอยู่แล้วนะฮะฝาก FC ไปด้วยครับผมอ่ะครับผมพี่ชินภัทรชมชื่นนะอยู่ที่ปทุมรัฐมาแล้วนะฮะ ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะแจ้งสลิปเลยว่าผมส่งของใครบ้างยังไงบ้างนะฮะครับผมอ่ะอันนี้ท่านที่3ครับ ท่านที่3ก็คือ นางทองอินเขือนอกครับผมอยู่ตำบลนาข่าวาปีปทุมนะฮะวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดคันสีแดง ล้อแม็กสีดำ3ทางครับหรือว่าแม่ฮักแม่เซียวนะมาแล้วเด้ออีแม่เด้อครับอีพอมาแล้วครับเล่มคู่มือมาแล้วครับผมเดี๋ยวผมจัดส่งให้นะคนนี้คือใครก็คือถือว่าเป็นแม่ฮักแม่เสี่ยวก็แล้วกันนะเนี่ยคนที่ให้ดอกไม้มานะต้นไม้ต้น อะไรล่ะบอนด่างบอนสีใช่ไหมครับหรือว่าต้นไม้สีไม้ประดับปกติตัวเนี้ยแกที่มันเป็นราคานะประมาณล้านกว่า ครับทุกวันนี้อาจจะไม่มีราคาแต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจสำหรับคนให้แล้วก็คนรับนะฮะขอบคุณครับแม่ฮักแม่เซียวนะฮะอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะฮะอุดหนุนรถไม่พอสั่งติดซาเล้ง1คันครับผมแล้วก็ ฝากโอนชื่อเข้าเล่มด้วยนะฮะโอเคเรื่องรถจบเรื่อง ทะเบียนจบเดี๋ยวมาดูนี่ว่าการทำงานของเราแต่ละคันมันจะเป็นแบบไหนนะ รถคันนึงเราใช้อะไรแค่นี้ครับนี่ วันนี้ก็จะตั้งเป้าอยู่ประมาณคันถึง2คันนะเนี่ยรถทั้งคันเราใช้แค่นี้ครับตัวถังนะครับหรือว่าคัสซีนะเลขคัสซีประมาณนี้นะถ้าเป็นรถใหญ่เนาะครับผมตัวถังแล้วก็เครื่องยนต์ ที่เหลือเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับล้อแม็กครับผมโช้คหน้าครับผมสวิงอาร์ม ชุดสีเบาะต่างๆนานานี่ดูดิรถหนึ่งคันมันเหลือแค่นี้นะฮะ เราใช้แค่นี้ครับที่เหลือก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะอยู่ที่ล้างทำความสะอาดนะฮะขอไป FC นะฮะ ล้างทำความสะอาด ครับแล้วก็ทำสีตัวถังครับแล้วก็ประกอบนะเนี่ย เหลือแค่นี้ วันนี้เราจะได้กี่คัน วันนี้เราจะทำสีไหนออกมา ฝาก FC ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแล้วก็อุดหนุนด้วยครับผมขอบคุณมากมายนะสำหรับท่านที่ เคยอุดหนุนครับผมแล้วก็ อุดหนุนจุนเจือตลอดมานะฮะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก FC ครับคิดถึง แล้วก็อยากจะให้ FC ได้ไม่ทิ้งห่างครับคอยกดไลค์กดแชร์ให้ FC เก่าๆไปไหนไม่รู้หายหน้าหายตาไป 2-3 คนนะไม่เห็นนะครับผมครับเช้านี้ก็ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบาย FC ครับสวัสดีครับผมขอตัวทำงานนะจ๊ะ